ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับวันพฤหัสนะครับวันนี้ 24 มีนาคม 2565 นะครับวันนี้มาที่ลำลูกกาปทุมธานีนะครับหมู่บ้านสุภาลัยพาร์คนะครับวันนี้มาที่นี่นะครับเป็นครั้งที่2นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะครับว่าคนที่มาที่นี่มาจากไหนกันบ้างครับผม ครับสวัสดีครับมาจากที่ไหนครับผม
จาก ลาดบัวหลวงครับ
ลาดบัวหลวง
ครับ
รู้เคยสักไปหรือยังครับเคยสักลายมือยัง
ยังไม่เคยครับ
ครับรู้จากเพจหมอปุณได้ยังไงครับผม
ก็พอดีพี่สาวก็คือติดตามอยู่
ติดตาม
ครับ
ก็คือ นานหรือยังครับติดตามนานหรือยังเลย
ก็ไม่นานมากครับสักพักหนึ่ง
เอาเป็นว่าเหมือนมาตามแรงชวนเขาชวนมาก็เลยมานะครับ
ใช่ครับคือพี่สาว
<laughs> ครับก็ได้ศึกษาหน้าเพจบ้างไหมครับได้ดูไหม
ตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่ฮะแต่ว่าพี่สาวแบบดูหน้าเพจอยู่ นะครับ
อ๋อโอเคครับแล้ววันนี้สักไหมครับ
สักครับ
สักเนาะ แสดงว่าใจง่าย
ไม่ใจง่าย
เขาชวนมาก็เลยมา
ไม่ง่ายก็คือ
<laughs>
มันมีส่วนหนึ่งที่เราก็ไม่ได้ลบหลู่แต่เราก็ ไม่ได้ทั้งหมดนะก็ดูว่าอันไหนที่มันพอจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหรือว่าเป็นกำลังใจเราก็เป็นสิ่งที่ดีอะ
อ๋อครับครับ ครับผมหยอกครับเมื่อกี้ผมหยอก <laughs> โอเคครับขอบคุณครับเราเจอกันข้างในครับ
ครับ
นี่ไหนครับคนไหนครับที่ติดตาม วันนี้ครับเห็นได้ยังไงครับเลื่อนเฟซเห็นเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
ใช่
เลื่อนเฟซเห็นเราศึกษาอยู่นานไหมครับ
ไม่นานหรอกอยากด้วย
อยากเลย
อยากทำด้วย
ก็เลยมากัน
<laughs> ใช่มากันหมด
ครบ 4 คนนี้เลย ครับแล้วอะไรที่เป็นปัจจัยที่เป็นเหตุผลที่อยากมาสักกับหมอปุณ
พี่น้อง เราก็อยากปังอยากดีเขามั่งอ่ะ
อ๋อกับคนอื่น
<laughs> อยากรวย
ได้ดูรีวิวบ้างไหมครับดูรีวิวเนาะโอเคครับ
ดู
ขอบคุณครับ มาจากไหนเอ่ย
ใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆเคยสักหรือยังครับ
ไม่ใช่ละ
เคยสักแล้วเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเล่าให้คนอื่นฟังหน่อยว่าสักไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นชีวิตก็ดีขึ้น
ดีขึ้น ครับสักไปแล้วกี่เดือนแล้ว
กี่เดือนเดือนหนึ่งได้ไหมนะ
ที่มาที่นี่เหรอครับใช่ไหมอ๋อ
ใช่ที่นี่กี่เดือนเดือนหนึ่ง
ดีขึ้นเนี่ยคือหมายถึงว่าปรับเปลี่ยนไปทางด้านไหนครับ
การเงินการงานอะไรเงี้ย
การเงิน
ไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่
ลูกค้า ทำกิจการอะไรอยู่ครับ
เปิดร้านตัดผม
ตัดผมผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย ครับผมก็ฝากเรื่องราวนะครับผ่านทางหน้าเพจให้ทุกคนได้ติดตามเรื่องราวไม่ว่าจะเป็น Facebook หน้าเพจนะครับหรือว่า YouTube TikTok นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับให้กับคนที่เขามีความลังเลนะครับบางคนกำลังมองหาทางออกมองหาสิ่งที่ดีๆหรือ ที่เรียกว่าที่พึ่งทางใจ โดยก่อนสักนะครับใส่พานครู 1,000 บาท จะมีการทำนายดวงชะตาให้ก่อน เพื่อชี้แนะแนวทางในการไหว้ขอพร บูชาสิ่งที่ถูกต้องตามดวงวันเดือนปีเกิดของคุณ การที่เราได้ตัดสินใจเลือกครูบาอาจารย์ ชี้แนะแนวทางถูกต้องตามตัวเลขตามดวงดาวที่เราเกิด และชี้แนวทางในทางที่ถูกต้องในการแก้ไขดวง ที่ถูกต้อง นั่นเป็นเรื่องดีครับ ทางเพจหมอปุณอยากให้คุณลองเปิดใจและศึกษาจากรีวิว จาก TikTok จาก Facebook จาก YouTube ให้แน่ใจแล้วเปิดใจลองมาหาพวกเราคุณจะได้รับคำตอบ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณหวังไว้ อาจจะเกิดขึ้น หลังจากที่มาพบกับพวกเราก็ได้ วันนี้ขอขอบคุณ ทุกคนที่ติดตาม และกราบสวัสดีครับ